มือมันตะกบมือเล่านี่หนังหนังมือที่ที่มือที่เราถือมีดขอนะเออนั่นแหละมันสิตะกุกับนี่แหละมันไปถือมองนี้
เขาเอออืม อืม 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 อืมอืม
บ่แม่นเห็นกระดูกเลยบ่มองนิ้วก้อยนี่เห็นมันขาวๆนะ
อืม อืมแล้ว
เบิ่งในเฟซแม่ประเขียนในเบิ่ง
สู้กันนานไหม
มันก็คือบ่ฮู้คือกัน
ประมาณ
กะจนเราเก็บขาเพิ่นว่ามันกัดขาเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อแล้วมันก็ไปเหรอ
บัดนี้ มันกัดขาก่อนแล้วว่าบัดนี้ ตอนแรกมันตบมือมือเป็นแผลแล้วแต่แต่เราว่า
อืม ครับ อืม
มันผัดจังไดบุมันเฮ็ดว่าใดจังไดเพิ่นมันมาหันกัดขา
อืม
กัดขากัด
ครับอืม
ขาขานี่ละมั้ง
ครับ
บัดนี้ เราก็เอาเอามีดจะไปฟันเขาถ้าบ่ฟันเขาก็บ่หนีเนาะเพิ่นว่ามันบ่ปล่อยเลย
อ๋อ
คุ้มดึงขาจากของออก มันบ่ออก
แสดงว่าหมีก็ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม
ก็บ่ฮู้คือกันแล้วอันนี้ก็สิเก็บบ่บ่ฮู้แล้วเนาะ
อืม ที่ไปเจอ
อันป้าบ่ได้เห็นเนาะป้าถามเพิ่นเด้อนี่เด้อเพราะว่าถามมาเอาเฒ่า
อืมว่า
เจ้าคือบ่แล่นหนี
เออ
แล่นจังไดมันมาเกือบถึงตูล่ะจักว่ามันแล่นมาแต่ยามใดเพิ่นว่าซี่
คือประชิดตัวเลย
เออเพิ่นเพิ่นก็คาแต่สิทองหาห้างมดแดงเพิ่นนะเพิ่นว่าเสียงพวกพวกหันไปมันก็มาทางแล้ว
อืม อืม
ถ้าแม่นแล่นก็เพิ่นว่าญาติมันคุบข้างหลัง
อืมแล้ว
เพิ่นก็เลยยืนตั้งหน้าใส่เลยเพิ่นว่า
เออ แล้วแล้วแล้วหมีทำอะไร
มันก็ติดตะครุบตัวเนาะ
อ๋อ ตะครุบ
มันมันเอาอันมือมันนี่นะนี่เด้เออ
กรงเล็บ กรงเล็บมัน
เห็นบ่ที่เพิ่นทายป้าบ่ฮู้ดอกว่าเขาทายเป็นได้ไปเปิดในโทรศัพท์ให้เบิ่ง
เออ อืม
อันแต่มันเป็นแผลเลิก
อ๋อ
เพิ่นว่า บ่ปะเขียนมันเป็นแผลเป็นหู้ไหมหาเส้นไหมมันเป็นสามหู้เพราะมันอาจจะกัดจังซี่เออบ่แขวมันกัดจังซี่เออ
อ๋อ อ๋อเป็นกรงเล็บ อ๋อมันกัดขาด้วยแล้วก็ตบตบที่มือ
เออบัดนี้ หมอเพิ่นว่าลุงมันเย็บไม่ได้นะมันลึกหมอว่า
อืม
หมอก็เลยเอาผ้ากอดแม่ล่างแล้วก็เอาผ้ากอดใส่ยาบ่อาคาเชื้อบ่ยัดลงไปในหู
อืม
เพิ่นแล่นออกมาตัว
อ๋อ
เราแล่นออกมาถนนจังซี่แหละมันเป็นคู่กันสร้างมันก็สิติดปลายางมันบ่
อืม
เราแล่นออกมาแล้วก็ จักมันนำมาบ่นำมาแล้วว่าเราโทรศัพท์มาว่า เอามาเอาข่อยไปโรงพยาบาลแน่หมีกัดเพิ่นมาเอ้าอยู่ไสคือจะหมีกัด
อืม
อยู่สี่แยกเขาลูกสร้างทางลงไปเขาลูกสร้างแล้วว่านะ
อืมห่างจากบ้านไป ไกลไหมครับ
ห่างจากก็เท่าใดปะเขียนบ่ฮู้เนาะ
ประมาณกี่กิโล
มันติดกับปลายางเขาเลยเด้ปะเขียน
ประมาณประมาณเท่าไหร่เนี่ย
โลกลัวบ่
อ๋อ
อืมเออ เออ กินเฮาสิกินหยังถ้าบ่ไปไต่เขียดก็หาไข่มดแดง
อืม อืม
กะซั่นก็ไปหว่านแหก็อยู่ซ้ำนี่ตัว
อืม
เราสิเฮ็ดหยังได้ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้มันบ่แม่นหนาเกี่ยวหญ้า
เป็นวิ
ถ้าหนาเกี่ยวหญ้าเราก็เกี่ยวหญ้ามาไว้นั่นเต็มโกดังอยู่นั่น
อืม
เออบัดนี้หญ้านี่มันบ่แม่นหญ้าหญ้ากับเอาก็หาอยู่หากินเนาะ
อืมตามวิถีชาวบ้าน
จะ จ้าสิให้แล้วมานอน เฝ้ากันเฝ้ากระท่อมอยู่เราก็บ่เป็นตาอยู่แล้วเนาะ อืม แล้วก็
คนคือหน้ามดแดงก็จะไปหาไข่มดแดงใช่ไหม
แมน หนาผักหวานก็ไปเก็บหาเก็บผักหวาน อืมจังซี่แหละเรา
เออเขาก็เดินขึ้นเขาไปเฉยๆไม่ทำร้ายใครเราเห็นแล้วก็
เออคือไม่ทำลาย
บางทีเขาไปเจอเด็กๆนะ เดินเล่นเดินอะไรเก็บของป่าดอกกระเจียวดอกดินดอกอะไรเขาก็เจอเขาก็กลับมาเขาก็เดินขึ้นเขาไป
ของป่า แต่ เขาเขา แสดงว่ารอบนี้ตาน่าจะเข้าไปถิ่นมันหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ถิ่นมันไม่ใช่ถิ่น
หรือมันลงมาเอง
มันอาจจะมีเป็นไปอยู่ไปหากินยังไงไม่รู้เพราะว่าหลังจากฝนตกมันอากาศจะเย็น
โอ
ลงมา
้
ทราบเห็นว่าเข้าไป หาไข่มดแดง
ครับ
ซึ่ง บริเวณนั้นเป็น หมี คาดว่าจะเป็นหมีควายซึ่ง
อืม
ซึ่งบริเวณตรงนี้ได้ เราเคยสำรวจพบนะครับว่ามีหมีอยู่นะครับก็ ในช่วงนี้ก็ ฝาก ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชน รอบๆพื้นที่ตรงนี้นะครับว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการ เข้าไปในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หรือท่านใดที่อยู่รอบๆนะครับก็ขอให้ระวังนะครับถ้าหากพบ สัตว์ป่าหรือหมีก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปเฝ้าระวังแล้วก็ผลักดันเข้าป่าต่อไปครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ